สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลิสาวผู้ไทยนะคะพี่น้องนะคะ กะคลิปนี้นะคะมะลิกะบ่มีหยังหลายนะคะ <laughs> พี่น้องเป็นจั่งใดคะ เป็นยังไงบ้างนะคะพี่น้องหลังจากเมื่อคืนนะคะ เอ่อ หลังจากเมื่อคืนเราได้เพิ่มดนตรงดนตรีไปใส่เพลงนะคะ ให้มันม่วนมันหยังนะคะ เออ นะคะพี่น้อง เนาะ ให้มันม่วนมันหยัง พี่น้อง พี่น้องฝั่งไทยระวังเด้อ เขาจ้างทนายแล้วนะคะ พี่น้องฝั่งไทยระวังไว้นะคะพี่น้องค่ะ พี่ตา <laughs> พี่ตาป๋านาแกนะคะ ยายสอนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ใคร อ่า บ่าวหนองคายนะคะ หรือว่าต่างๆนานานะคะ เออ เขาจ้างทนายไว้ฝั่งไทยแล้วนะคะ นะคะพี่น้อง เขาจ้างทนายไว้ฝั่งไทยแล้ว เขาจะจัดการทุกอย่างทุกคนที่พูดให้เขาที่ทำให้เรื่องมันไม่สงบนะคะ ที่เฮ็ดให้เรื่องมันบ่สงบ ที่ทุกอย่างที่มันบ่สงบอยู่ณตอนนี้นะคะ อืม นะคะพี่น้อง ผู้ใดที่เม้น ผู้ใดที่เว้าเม้นบ่ดี เว้าอิหยังบ่ดีให้นางนะคะ ก็ระวังตัวไว้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพราะว่าเขามีทนายแล้วทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะคะ เขามีทนายทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะพี่น้องนะคะ พากันระวังตัวนะคะ อืม ก็คือพี่น้อง การที่ การที่เราสิอยากให้มันสงบเนาะ เราอยากให้มันสงบ เราอยากให้เรื่องราวมันเงียบนะคะ มันต้องเริ่มต้นจากตัวเองก่อนนะคะ เนาะ นะคะแขว มันต้องเริ่มต้นจากตัวเธอก่อนหญิงนะคะ เธอเป็นคนที่เว้าว่าคนรู้จักหลาย เธอเป็นคนที่แบบว่า อัน เขากำลังติดตามจับตามองเนาะ ถ้าเธอทำดีเขาก็พูดในเรื่องสิ่งดีๆของเธอได้นะคะ แต่ถ้าเธอจะออกมาด่าเขาอยู่แบบเนี้ย เรื่องอะไรจะไม่มีคนด่าเธอกลับนะจ๊ะ อืม อย่าคิดว่าคุณจะชนะทุกอย่างสินะ จ้างทนายได้เหรอ จ้างได้สินะคะ ทนายถ้าจ้างเขาก็ทำ แต่ว่าจะจะทำได้หรือไม่ได้อันนั้นมันมันอีกแบบหนึ่งเนาะ อยากให้คนอื่นหยุด ตัวเองต้องหยุดก่อนนะคะ หญิง อืม มึงต้องหยุดเว้าก่อน มึงต้องหยุดปากปลาแดกก่อนนะ ปากจังไรไฟไหม้มึงนะคะ อืม มึงหยุด มึงไม่ด่า มึงไม่ตอบโต้ แค่นี้มึงก็ชนะแล้ว แค่นี้คนก็รู้แล้วว่าคนเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ออกมาด่าคนอื่นว่าเป็นไฟไหม้ป่าทำไมมั่นใจตัวเองขนาดนั้น เป็นอย่างคือมั่นใจเจ้าของขนาดนั้นก่อนถามก่อนค่ะ ทำไมมั่นใจตัวเองขนาดนั้น เอาจริงนะคะ ถ้า ถ้าเธอไม่ออกมาพูดออกมาตอบโต้อะไร ไม่มี ไม่มีใครอยากไปด่าหรอกค่ะ หรือว่าถ้าด่านะ เขาก็จะแบบว่า มันก็หยุดพูดแล้วนี่ เราก็ไม่จำเป็นต้องด่าประมาณนี้ แต่ถ้าเธอยังจะออกมาด่าคนอื่นเขาช็อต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 อยู่แบบเนี้ย โอ้โห หญิง ดังได้ก็ดับได้นะจ๊ะ อย่าคิดว่าเจ้าของสิเงยอยู่บนฟ้าตลอดได้หญิง อย่าคิดว่ามีเงินแล้วก็ทำได้ทุกอย่างสินะคะ แล้วก็หัดฟังคนอื่นนะคะ คนรอบข้าง หัดฟังคนอื่นคนรอบข้างด้วยนะคะ ณตอนนี้เธอจะทำอะไรเธอก็ทำได้ เพราะว่าเธอมีเงินใช่ไหม อืม เธอจะทำอะไรก็เธอทำได้ เพราะว่าเธอมีเงิน เงินมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดนะจ๊ะ แล้วเธอก็ไม่ได้อยู่กับเงินตลอดนะจ๊ะ อย่าฝ่าวตื่น อืม อย่าฝ่าวตื่น เคย เคยดูไปย้อนดูคำพูดของตัวเองบ้างไหม เคยย้อนไปดูบ้างไหม เนาะพี่น้อง ว่าตัวเองเป็นยังไง ว่าคำพูดของตัวเองน่ะ เหมาะแล้วเหรอที่คนจะมาว่าด่าว่าเรา หรือว่าเออนี่คำพูดเราก็แรงนะ มันก็สมแล้วที่มีคนมาด่า นะคะ คำเว้าเธอน่ะ มันส่วนกวนตีนเข้าใจบ่ อืม ส่วนปากแตก นะจ๊ะ ยังไปเถียงห้องอาร์ตเมื่อคืนน่ะล่ะ ขึ้น ขึ้น เมื่อคืน เออ เมื่อคืน ตอนแรกแรกล่ะ ตามจริงนะมันบ่สมควรที่จะมีคำเว้าแบบนั้นออกมาจากปากของนักร้องคนคนหนึ่งเนาะพี่น้อง มันจะบ่มีคำเว้านั้นเลยออกมานะคะ เออ นะ แต่ว่าเธอก็พยายามทำมัน ทำให้คนเขาเอาไปพูดนะคะ ถ้าอยากดังก็ดูตัวอย่างของคนอื่นสิ เขาเป็นยังไง เขาปฏิบัติตัวเองยังไง เขาอยู่แบบไหน อืม แล้วการที่ได้เงินมา มันได้เงินมาจากน้ำพักน้ำแรง ได้เงินมาจากการร้อง ร้องเพลงแบบอย่างเหนื่อย อดหลับอดนอน นะคะ แล้วกับอีกคนหนึ่ง ไม่ทำอะไรขับรถตะล่อนไปนั่นไปนี่ แต่กลับได้เงิน แล้วก็มาภูมิใจบนโลกออนไลน์ มัน มันไม่ภูมิใจอะ ถึงจะได้มาเป็นรถ รถสิบล้อมันก็ไม่ภูมิใจ นะคะ พูดได้แค่นี้พี่น้อง ทำงานเหนื่อย ได้เงินมาสมเหนื่อย ภูมิใจค่ะ แล้วคนก็อิจฉา เนี่ยเขาทำงานเหนื่อย ไม่ได้หลับไม่ได้นอน แต่เขาได้เงินมา ได้บ้านมา ได้รถมา อิจฉาเขาจังเลยเขาเก่ง แต่กับอีกฝั่ง อีกฝั่ง ได้เงินมาเป็นปึกๆ แต่โดยที่ไม่ได้ทำอะไร มันน่าสมเพชค่ะ มันน่าสมเพช เนาะพี่น้อง เอาได้ส่ำนี้ล่ะ น่าสมเพชค่ะ ไม่ได้ทำอะไร เอาเงินมาอวดวันๆ เอาเงินมาอวด เอาสิ่งของ เอาทรัพย์สิน เอาอะไร เอานู่นเอานี่มาอวด มันน่าสมเพช มันบ่มีไผอิจฉาเด้ มันน่าสมเพช อืม เนาะค่ะพี่น้อง ก็มีแต่ส่ำนี้ล่ะนะคะมื้อนี้ มาริจะ จะบ่ได้เว้า จะบ่ได้ด่า จะบ่ได้เดือดแล้วนะคะ มาเว้ากันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ อยากให้คนอื่นหยุดด่า เจ้าของก็หุบปากก่อนค่ะ เนาะ หุบปาก อยากดังหุบปากค่ะ อยากดับพูดเลย แค่นั้นนะคะ อืม เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ นะคะ ฝากถึง เอฟ ซี หรือนักร้องเสียงไหลไฟไหม้ป่า นะคะ เออ อ่า อันนี้ บอกลอยๆนะคะ ผู้ใดอยากรับก็รับไปเนาะ นะคะ สวัสดีค่ะ